คิดว่าการที่คุณจะไปขอตรวจบ้านพลเอกประยุทธ์อ่ะมันน่าจะเป็นเรื่องที่แบบมันทำให้คนคันเยอะมาก
ผมว่าไม่เกี่ยวกับบ้านพลเอกประยุทธ์ผมว่าเขาหลุดไปแล้วครับไม่ต้องมีใครไปปกป้องเขาแล้ว
อืม
ไอ้หม้อข้าวหม้อใหญ่ต่างหากธุรกิจหลายหมื่นล้านต่างหาก
อืม
ที่มันยังต้องหวงแหนอยู่อ่ะ
อืม
ซึ่งอันนี้แหละที่ผมคิดว่ามันดิสเครดิตชัดๆครับ
อืม
2 วันรู้ทุกอย่างเลยขยันมากเลยผมถามเรื่องนายพลมีกี่คนเนี่ยแล้วไม่ได้ถามออกสื่ออย่างเดียวนะถามเป็นเอกสารกรรมาธิการทหารประจำสภาผู้แทนราษฎรนะ
อืม อืม
อืม
ไม่ตอบเลยส่งไป3รอบไม่ตอบสักรอบเลย
อืม
อืม
ไม่แถลงหน่อยครับไม่ต้องแถลงก็ได้นะตอบเอกสารก็ได้
อืม
อืม
ไม่มีถามเรื่องธุรกิจกองทัพกี่อย่างกี่อย่างกี่ข้อไม่เคยตอบสักอย่าง
อืม
อืม
เอาอันนี้ฟิตเลย
อืม
อา
ก็ผมก็ต้องตั้งข้อสงสัยนะครับ
อืมก็คือตั้งข้อสังเกตว่าอันนี้แบบคือเป็นกระแสที่มันกลับมาหลังจากที่
ครับ
ใช่ครับ
เราตรวจสอบเรื่องพวกนี้
แต่มันก็เขาก็ทำแบบนี้มาตลอดนะถ้าดูจากประวัติที่ผ่านประสบการณ์ประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเวลาคนมาไอ้นี่เขาก็จะเล่นกลับอย่างเงี้ยดิสเครดิต
อืม อืมอืม อืม
ส่วนบุคคล
อืม
อืม
ซึ่งไม่ได้เปลี่ยนข้อเท็จจริงที่ผมได้พูดไปเลยครับ
อืม
อืม
มันก็ยังเหมือนเดิมแหละ
อา
ต่อให้ไม่มีผมอ่ะ มันก็มีคนใหม่มาพูดอยู่ดีอ่ะเนี่ยแหละแต่เอาจริงผมไม่ได้กังวลเรื่องนี้เท่ากับเรื่องพรุ่งนี้นะครับ <laughs> ผมกังวลเรื่องพรรคมากกว่าเยอะเลย
อืมอืม อืมอืม
เพราะเรื่องนี้ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายหรอกแต่ว่ามันปั่นประสาทนะครับคนเอาจริงผมเป็นห่วงคนรอบข้าง
อืม
อืม
เพราะว่าเขาเครียดกันมาเป็นอาทิตย์แล้วอ่ะ
อืมอืม
อืม
คือ
รอบข้างคือหมายว่าคนในครอบครัวเออเออ
ใช่ครับ คือเขาไปดูคอมเมนต์ไปฟังคลิปทั้งหลายแหละใน TikTok อะครับ
ก็หนักมาก
อืม
คือแล้วผมก็ต้องพยายามเข้มแข็งให้เขาเห็นว่าแบบเอ้ยมันไม่มีอะไรเราทำถูกต้องไม่ต้องกลัวแต่เขาด้วยความที่นะอ่านคอมเมนต์อ่ะเขายังไม่ได้เข้มแข็ง
โอเคเออเออ อืม อืม
แบบว่านักการเมืองที่แบบโดนบ่อยๆอ่ะ
เขายังไม่มีภูมิ
ไม่มีภูมิ
อืมอืม
เมื่อวานนะครับตอนบ่ายผมเสร็จงานแต่เช้าแล้วก็ยังไม่ได้เห็นด้วยว่าไอ้มีทบออกมาแถลงอะไรนะครับ
อืม
แม่ผมโทรมา
อืม
ไม่ได้กินข้าวกันนานแล้วไปกินข้าวด้วยกันหน่อย โอเคได้อยู่ไหนอ๋ออยู่หน้าบ้านแล้ว
อ้าวอ้าว
ไปไปไปไม่ได้กินข้าวกับแม่นานพอดีเอาไปขึ้นรถไปผมรู้ตัวอีกทีนะครับ
เออ เออเออเออ
อืม
อยู่ในวัด
เออ
แล้วหลวงพ่อก็เอากระแป๋งเท่านี้น้ำมนต์สาดชู
เออ เออเออ <chuckles>
แล้วแม่ผมก็ขับรถกลับมาส่งผมหน้าบ้าน
เออ อ้าวไหนบอกกินข้าวไง
ผมก็ลง ยังไม่ได้กินข้าวด้วย
ไม่เข้า
<laughs>
ผมก็ลงแบบเอ้ยเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น
<laughs>
คือเอ้ย
รับน้ำมนต์รับน้ำมนต์
โอ้
งงตั้ง
คือแม่พาไปล้างซวยอะฮะเออ
เออ
แต่ก็เขาสบายใจก็
อาโอเคเออ
ได้ครับแต่ก็สระผมนานมากกว่าจะเอาเทียนออกได้
<laughs>
นานมาก
โอ้คุณมาสเตอร์ภูมิบอกว่าประเทศไทยครับไม่ผิดก็ผิดได้ฮะคุณรัตดาบอกว่าสรุปว่าไม่สรุปคุณต้อง move on จากเรื่องลายนิ้วมือได้แล้ว <chuckles>
แต่ผมขอบคุณมากเลยนะครับที่แบบส่งไอ้ตัวใบสด43ที่เป็นใบดำแล้วไม่มีลายนิ้วมือมาให้ผมต้องขอบคุณจริงๆส่งมาให้เยอะมากแล้วก็
เออ อืม ส่งมาเยอะเลยใช่ไหมฮะเออ
เยอะเลยครับแล้วก็ทุกคนก็คือให้กำลังใจเยอะมากขอบคุณจริงจะตอบแทนด้วยการจะเดินหน้าปฏิรูปกองทัพอย่างสุดตัวเลยครับ
อืม อื
อา
มเอาละฮะ